อันนี้มาสิบบาทสองห้าสี่สอง เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่สองเนี่ยค่ะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ สองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สองห้าสี่สองนี่เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่สี่ค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านสามสิบเหรียญหนึ่งล้านสามสิบหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญค่ะ จำนวนผลิตนะคะสองห้าสี่สองหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทณวันนี้นะคะณวันนี้รับซื้อยี่สิบบาทวันต่อไปข้างหน้าป้านาถไม่รู้ว่าราคาเหรียญน่ะจะขึ้นหรือจะลงแต่ถ้าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้บ้านเมืองมีสงครามแบบนี้ของสะสมไม่มีราคาแน่นอนไม่มีราคาแน่นอนไม่มีคนซื้อแน่นอนนะคะไม่มีคนซื้อค่ะบอกเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้คนเก็บเงินสดไว้กับตัวนะคะเขามีเงินเขากอดไว้แน่นเขาไม่เอามาซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญตอนนี้ขายไม่ได้นะคะราคาจึงปรับลดนะคะใครจะบอกว่าเหรียญหายากให้ยากยังไงก็คือขายไม่ได้นะคะก็ไม่รับซื้อค่ะสิบบาทสตางค์ทอนสองห้า สองห้าสี่สาม สิบบาทสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะสิบบาทสองห้าสี่สามเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หกจำนวนผลิตนะคะ หนึ่งล้าน หกหมื่นหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ ค่ะสองห้าสี่สามเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หกนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือสามสามนะคะหลายคนก็รู้อยู่แล้วเนาะสามสามจะหายากมาก ก็มีคนหัวใสมาดัดแปลงเอาสามเจ็ดไปตัดหางอะไรเงี้ยแต่ก็เห็นชัดอยู่ค่ะเพราะเลขเขาไม่เท่ากัน นะคะสามสามเจ็ดกับสามสามเขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วเลขสามเลขสามกับเลขเจ็ดเขา เขาไม่เหมือนนะคะดูได้ชัด ให้ยังไงก็ไม่เหมือนนะคะ เหรียญ สิบบาทสตางค์ทอนสองห้าสี่สามนะคะสี่สามในมือเลยรับซื้อเหรียญละ สองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทค่ะ ที่รับซื้อนะคะป้านาก็บอกแล้วนะก็ทวนอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะสิบบาทสตางค์ทอนรับตังทอนมาพลิกดูเพียงพศค่ะของป้านานะคะสายเหรียญหมุนเวียนไม่ต้องดูอะไรเลยค่ะดูพศทุกอย่างเหมือนกันหมดด้านหน้าจะเหมือนแบบนี้เลยด้านหลังทุกอย่างก็เหมือนผิดกันแค่ตรงนี้เองนะคะตรงพศผลิตเนี่ยค่ะเลขเลขสองห้าเหมือนกันนะคะเลขสองห้าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามจนถึงสี่เก้าเนาะเลขเขาก็จะเหมือนกันแบบนี้หมดเลยนะคะดูแค่พศตรงนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทสองห้าสี่สามเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หกจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกหมื่นหกหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะคะเป็นตัวติดป้านาคิดว่าอีกหน่อยอนาคตมีแน่นอนจะต้องเป็นเหรียญที่มีอนาคตแต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่เป็นที่นิยมนะคะยัง ยังไม่ยังไม่มีกระแสอะไรอะค่ะ ยังไม่เป็นที่นิยมก็ยังนิ่งๆอยู่ ยังหาซื้อได้จับต้องได้ ใครมีโอกาสเก็บเก็บตอนนี้เลยค่ะ แต่นะคะ คนที่เก็บป้านาถไม่แนะนำให้ไปซื้อในราคาสูงๆมาเก็บไว้นะคะ เสี่ยงกับการขาดทุนนะคะ ถ้าจะเก็บให้หาเก็บในราคาที่ แลกหน้าเหรียญได้จะดีที่สุดเลยค่ะ